เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินหยังแซ่บ
นึ่งเจ็บ
หนึ่งว่ะ
กามโคกในทุกคนเลย อืม ไปไม่ยาก
หมดละ
สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนทุกคนนะสบายดียามกลางคืนทุกคนนะนี่โคมจะโหละ
เออสวัสดีครับผม
สิไปก้านนะไหมนะ
สวัสดีพี่น้อง
หาก้านกับปูค่าย
ไปหาการกระปู
หาก้านกับปูค่ายมากินแรงมานี่ขึ้นมาตะ
หาการกระปูเนาะว่าภาษาไทยครับ
ขึ้นมาตะดำหน้ากะ อันมันมีของกินนะก็เลยสิชวนเที่ยวตะจิตไปก้านไหมนะ ไปกันจะฮอดใช่ได้ไหม
สบายดี
ยางฮอดอยู่บ่
ย่างได้อยู่พี่น้อง อาศัยตัวนี้นะเป๋นะ
ไป ไปเบิ่งเชียงอีตากเลยยางกันขนขน
บ่บ่เป็นหยังพี่น้อง
ขนองทุกขนองแล้วน้ำมวยหน้าซื้อมือมันนี่กินเรียเบิ้น
ได้ได้ ได้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย บ่คนเราคนเราไม่ได้ว่าอย่างไร
นี่ เชียร์มันกันนะกินไปก็เชียร์มันก็กินหวานกินข้าวละ
หวาน
จะกินข้าวแล้วบ่
เอ๊ะน้ำโคตรเจ็บละหวานมันยังตะแปง
เมื่อกี้นี้เพิ่นจอคกทุกคนเจาะตะเวนตะคืนคกกับพลึกตะ
หวานนะ
แซ่
เออ
จิตจอคกเนี่ย
บแซ่บบ่
อันนี้แต่แต่ช้างจอคกครับว่า
แซ่บเลยมันหมดละแปง
แซ่บบ่แซ่บ
ช้างคกไม่มีคกต่ำอะไรนะครับว่า
แซ่บอ่ะแซ่บละ
เออเขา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 จะเอิ้นว่าอันอันอันพวกค้างทานแล้วก็ได้เองเผาทาน
นี่ สองเชี่ยวแน่นไปเลยทุกคนเลยเดี๋ยวรอเชี่ยวตะจิตกินกาแฟก่อน ตอนนี้ก็เพิ่นก็โอ้เขาเว้าหลายขนาดเลยซึมๆหน่อยนึง
ใส่ทานนี่นะ สบายดี
เดี๋ยวจังน้อยไปเจอกันอยู่ห้วยละเดี๋ยวไปจังน้อยนี่เดี๋ยวรอกินกาแฟก่อน
เด้อเด้อเด้อ
เอาหลายอยู่
นิทานพวกนี้มีนิทานลายนะ
ทานนะบ่
มีท่าร้ายแล้วนะ
เออก็พาพี่น้อยก็ได้พี่น้อง
เออ
อืม
อืมก็พาพี่น้อยหรือว่า
อืมท่าละหลาย
ท้าวกำพร้า
เรื่องเวทกัน
ไปคนมานี่กะ
บอกมึงเงี้ย
ไปการเดินทางมานี่ก็ได้ กินกาแฟกาแฟแล้วเรียบร้อยมานี่กะอ่ะ เชี่ยวตะจิตนำพานะก็ยังมีอยู่จักทางไปผู้มันไกลทุกคนเลย ห้องตัวนี้ยังไม่เคยการนะห้องตัวที่
ไปมุกมา
การตามใส่ห้องตามพระลานหินกับปูค่ายนะ
ไปมุกมา
กับปูค่ายมานึ่งกินเสียบทุกคนเลยเดี๋ยวว่า รอรุ้นนำกันเลยว่าคืนมันนี่สิมานแล้วบ่หาเข้ามากินกันนะ ไปกับเชี่ยวตะจิตผู้พยางก่อนละนะ ดับทุ่มๆเลยนะ ไปนี่นะไก่ที่บ่นี่นะ ไก่บ่จะไปนะ
ไกลเติบอยู่
ไก่เติบเพิ่นว่าทุกคนเลยรอรุ้นนำกันทุกคนเลยมื้อนี้
คันคันคันย่างก็ประมาณ
อันถ้าไปกับเชี่ยวตะจิตนะคือสิไหวอยู่ถ้าไปกับตะจิตนะช้าหน่อยนึงทุกคนเลย เพราะเอาแข้งเพิ่นยางมีทอมีทอเดียวเด้
ย่าง ย่างย่างประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
อ่ะยางครึ่งชั่วโมงพาไปนะ
อืมครึ่งชั่วโมง นะ แต่เฮาก็
อ่ะเดี๋ยวฮอดบอลกั้นกับปูเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบนึงทุกคนเลยเดี๋ยวเจอกันอยู่บอลบอลกั้นกับปูค่ายเลยอ่ะทำนี้แหละในครึ่งทางแล้วทุกคนเลยยังมีฮอดอยู่ไกลขนาดรถบอลกั้นกับปูค่ายก็ได้
ไปเปิดหรือเปล่า
ไกลขนาดน่ะพุ่นนะ
เออจะได้ก็ฮอด
เคยแล้วบ่
อีกประมาณห้า
แล้วก็ที่
ห้าสิบสิบวินาที
สิบวินาทีโธ่
เด้
คอยคัดขน้องแล้วตอนนี้ทุกคนเลย
อย่างไป
เที่ยวตะจิตพาไปนี่ใกล้ได้เพิ่นพาไปเออจักบอลก้านกับปูเด้
ไปตามวงตามป่าแล้วเพราะว่ามันอันนี้
อืม
แบบธรรมชาติฮอดแล้วสบายดี
นี่ฮอดแล้วพวกเราเพิ่นสบายดีอีกรอบหนึ่งฮอดห้องแล้วไป
นี่ฮอดแล้ว ฮอดฮอดอีกรอบหนึงเนาะ
นอนนี่ฮอดบอลก้านกับปูแล้วบัดนี้
นี่การกระปู
โอ้ขี่รถไก่เลยนี่เห็นเลยละ
ฮะ
เนาะนี่โอ้ยคนมากเห็นเลยนี่
เออ
เนาะตัวนี้
วางหนึ่งสองตัวแล้ววะ
มา โอ้มาแล้วก็มาเลยทุกคนเลย
<laughs>
นั่นนี่
มาเนาะ
มาแล้วนี่
เออสองตัว้
โอ ปูข่ายนึ่งกินแซ่บกับปูนะ
เลย
โอ้นี่เขาแย้งก่อน
มาก็ถือแดกจ้ะ ก็ถือเอาแยงเนี่ย
จะถือรอบ
เออจับเป็นคนจับจับไปก่อนละ
อ่ะ อันปอนเอาแย้งก่อน โอ้มาละมาละนี่หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วทุกคนเลย
เออจับเป็นคนจับเด้อ
ไปตัวต่อไปทุกคนการลงไปปุ๊นี่คนเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วโอ้น่ะนี่มันง่ายนึงเลย มันกำลังกินมาไหมอยู่ นี่นี่
กินมาไว้
เออโอ้ตัวนี้
<laughs> กินหมากนี่เนาะที่ที่ที่มันนอกกินน่ะ
กับ กับปูกินมาใหม่ มาไม่ยานมานี่อีดำ บักดำ
ที่ตา
เออนี่มาละตัวมันง่ายเลยทุกคนนี่
โอ้โอ้มันไหนฮะ
มาแน่มันนี่เฮา
มันเนาะ
อืม
เอออ้าวโอเค
ไปได้สองตัวแล้ว
อันนี้มันบ่แม่นปืนนะพี่น้องเอ้ยอันนี้หน้ายิงโก
มาให้ผ้ามันกระปูทิพย์ข้างในมันจะโด
เออได้มันเลย
ฮะปลาดุกมีตัวน้อยเนาะ
โอ้ยบักอันนี้มันแน่ดีแล้วนี่
เออเอาขึ้นเทิงปุ่นนะ โอ้มาในผ้าทุกคนเลย
นี่เขาจะฆ่ามาเลยกินดู
ไปเราไปพูดทุกคนเลย โอ้เค้กห้องลายอยู่ครับครับครับอยู่
ฆ่าข้าวเดียว
มานี่ น้ำเลิกมานี่เห็นแล้วนี่ตัวนึงนี่
ว่าได้จริงๆนะหมาน่ะมันบ่ต้องไปลงน้ำนะ
นี่ทุกคนมันใหญ่นี่เลย ตัวที่สามทุกคนเลย โอ้สิเลือมา
เอออันนี้บ่
ยังนะ
เออ
โอ้
สามตัวแล้วเนาะ
สามตัวเลย มันเป็นว่ามาผ้าทุกคนเลย เอามานับมานำเป็นตาเลยนะ
เก็บเอา
กระปูไม่หลายเล่นลงน้ำมานี่นี่ปลุกปลุกปลุก นี่นี่
ใหญ่บ่
เจ้ายิงเจ้ายิง
เฮ้
ลงน้ำพุดเลยมาผ้านะ
บ่พาให้
มาทุกคนมันง่ายนึงเลย
ให้น้ำใสก่อน
นี่เดี๋ยว เชี่ยวตะจิตเปิ้น กลางหน้าก่อนทุกคนกลางหน้าจุดก่อนหน้ากบก็ตัวละนี่นี่นี่กบกบกบ
ป้าให้ตัวมันก่อน
เพิ่มเพิ่มชึ่งเพิ่มชึ่งก่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
นี่มันง่ายนึงเลยอ่ะ ใส่ก่อนได้สี่ตัวแล้วเนาะโอ้มัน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 บักใหญ่เลยนี่
อ่ะ สี่ห้า
โอ้คน
ปลา
มันง่ายมันง่ายเลย
โอ้ยไอ้เอ้ยโอ้ยแสบแล้วนี่
ได้อยู่ อ๋อตัว พักก่อน
มาเอาปลุกเอาบ่
เดี๋ยว เอาไหมยิงไงเอา
หน่อยเอาบ่
อ๋อ
เดี๋ยวคอยคิดยิ่งเราก็ได้
น่ะมาดับในผ้าทุกคนเลยมาให้มากินตะเลืองเลย
บ่ คอยจะล้างมือ
นี่นี่เลย
เลย
ยิงแต่จุกก่อน จุ๊บ แน่เรียบร้อยไปเลยผู้ ถ้าโกกเอาพูดเลย
บ่ซื้อ บ่ถือมันห่าง
เอามาตีมาได้ตัวนึงกันนี่มันง่ายเลย โอ้หลายตัวเลยทุกคนเลย นี่นึ่งกินเชียบนะ
ได้แล้วพี่น้อง มันบ่ถือเนาะ
คือบ่ตัวนั้นมีถือยำ
บ่ ฮะ
มีถือยำ
บ่ถือก็บ่เอาบ่อยากได้ไปได้มันหน่อย
อืม มันน้อยไปเอาละ ตัวต่อไป ปลาลาอยู่มาผ้าก่อนทุกคนเลยโอ้น่ะเห็นแล้วตัวนั้นน่ะ โอ้เห็นที่อยู่เลย
ปลาปู
โอ้กระปูที่นี่แม่ใหญ่เนาะมีแต่ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย
ปูนาคาเค
นั่นนี่แม่มันใหญ่เลยกระปูตัวนี้
มานะกับปูโอ้ย
เดี๋ยวครบมานี่มันแรงห้องโกกไปเลย เออเนาะนี่ บ่ใหญ่เลยทุกคนนะพลึกเลย
เนี่ยบ่
ใหญ่เลยนะ
เออ
โอ้คักเลยนี่เห็นดุเลยเนาะ
เหลือเลย
แล้วหกเจ็ดตัวนะแป๊บเดียวนึงสุดสายสายน้ำทุกคนเลยเดี๋ยวเลาะไปอีกสายน้ำต่อไปนะมันมีอยู่อยู่ผู้
เอากลับขึ้นนะ มันมันหกพี่น้องมันหกพี่น้อง
ไอ้ไอ้กับครูบนดาวอยู่หลุมมันมีบ่มีสายใหญ่บ่
ฮะ
สายมันใหญ่บ่สายน้ำนะอยู่พุ่นนะ
ใหญ่พี่น้อง
ไปไปผู้สายน้ำใหญ่เมื่อกี้นี่ขึ้นสายน้ำน้อยนะกระสุดสายน้ำนะก็ได้กระปูประมาณเจ็ดตัวทุกคนเลยถือว่าโอเคอยู่มันนี่มันอยู่ ก็เพิ่นพาไปนะเพิ่นกำลังนะ
ประมาณเจ็ดตัวนะ แต่ก็เฮาเฮาไป
เพิ่นกำลังง้างนาไปอยู่ไปไปไป
ไป
ไปเลยเพิ่นพาไปนะคอยยังมีหูพาไปแถวนี้ดงใหญ่ทุกคนเลย คอยยังมีหูเลยแถวนี้นะ เพิ่นพาไปเลาะพาไปพูดเลย
พาดง
กลับคืนทุกคนมานี่รีบละ นี่ก็มีทุกคนกระปูนี่ โละลงเลยคนมานี่ นี่ละ ตักลีแล้ว เฮ้ยตัวหนึ่งตัวนึง ไปแล้วมียายำ นี่ทุกคน มาหดแล้ว
ก็เลย
มานี่โค้ยที่สองมานี่ นี่ สายน้ำที่สองนะกระมาดแล้วลงตัวหนึ่งเลย
ในตัวนึงแล้วบ่
นั่นนี่ อ่ะมีใหญ่ไปเลยตัวนี้นะ
เออ
โอ้ยกระปูข่ายทุกคนเลย
กระปู
แซ่บหนึ่งกระปูเนี่ย เห็นปลาดุกเลยฟ้าพันของคน
ปก นี่
เรียบร้อยไปจาก
โอ้ย
งมเลย ไปบ่ซื้อบ่
อ้าวบ่มี
ไปละ
บ่ถือก
โอ้สัตว์โดกไปเลยพันเมื่อกี้นี่
อ่ะโอเค
อยู่อยู่ มันอยู่หูคนโคนไม้นี่เลย บ่ทันครับ
เนี่ยปลาบ่
กระปูไปแล้วบ่ทันครับ
เล็กปู
มาหกนี่ก็ได้สองตัวนี่
นี่
สายน้ำนี่ สองตัวตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่นะ มันใหญ่เลย
ปูนี่นาปูนาคาเคโร
เออ ในเลยทุกคน
ปก
ปลาซิวเข้าทุกคนเลย
ปก
เรียบร้อย
แน่ได้แล้ว
ได้ได้ได้
นี่ตัว
ปลาซิวเข้า นี่ หาปอกสิมันปลาทุกคนเลย
โอ้ใหญ่เนาะ
โอ้ ง่ายเลย
ปลาแต่พันเม่นเถอะ
แซ่บปลานี่แซ่บแซ่บแซ่บปลานี่ทุกคนเลย
ฮะ
เอานี่ปูเลย โอ้มันกับปูก็ได้นี่
ปูก็ได้ปลาก็ได้
โอ้ยนี่ได้เลยกับปู
ก็ได้ได้ให้ปลาดุกไปเลยเนาะ
ให้ปูเลย ครบหูมอนี่บ้ง
มาเลย
คนเห็นนี่ทุกคนเห็นนี่เลย นี่ สองตัวเลย
ยังกระปูป่ะ
ในสองตัวกับปู
ปลาตัวคือมันอยู่มุงเดียวป่ะ
เอออยู่บงดีตัวปูตัวแม่
เออ
นี่ตัวแม่นี่
เออ
โอ้มานมานมานเดี๋ยวช่วยแย้งก่อน
อ่าโอเค
โอ้ หลายตัวได้ลงหอยนี่ห้าหกตัวได้
เนาะ
อืมเห็นนี่เห็นเลย
โอ้ยกระปู
นี่
อย่าให้มันได้
เออเช็ดเช็ด
สงสารเขา นะเขาบูรู้เรื่องเขาบูมัน
อืม ในหอยตัวนี้
ปลาหอยก็มีป่ะ
หอยก็มี
อืมแต่หมาใช่เนาะ
สองเด้งเลยนะ
เออโอเคเอาใส่ใส่
โอ้กระปูครบโจ้เจ็บขึ้นไปเลยนี่
ก็ลองเอามือใส่ใส่
โอ้ยเจ็บแต่ได้เนาะ
เจ็บนั่นน่ะวะ
ปึ๊บโอ้เรียบร้อยทุกคนเลย โอ้
ได้ป่ะ
เม็ดเลยนี่ โอ้ใหญ่เลยทุกคนมานี่เนาะ
เป็นห้วยคุย
นี่มาแล้วเจอกับปูใหญ่โลด โอ้เอามาสายโอ้ใหญ่แล้วบัดนี้
แล้วแล้วขึ้นเลย
เบิ่งเอากับปูใหญ่ก่อน เนาะกับปูแม่มันใหญ่นี่เลย
ป้าจ้ะ
นี่นี่
กูแกกูกะ
กับปูกับปูค่าย
แล้วแล้วขึ้นเด้อ
นี่ได้เลย โอ้ทุกคนนี่บ้านทุกคนเอิ้นกับปูพอได้นี่เนาะ กับปูไว้นะเอิ้นมีคือเดียวนะบ้านเขาเอิ้นกับปูค่าย บ้านเจ้าเอิ้นกับปูเพื่อจะโอ้
โอ้
เจ็บนี่ครบโอ้ครบมือเลย
มันบ่ได้ครบมันหนีบ
เด้อกลับแบบนี้กลับกับปูนะ
จับนั่นนี่
เอ้ยเอ้ยมือยังนะ
จับแน่นี่ก็แล้วเนาะ
นี่เลย
อันนี้มันบ่ถึงข่อยแล้วนี่อัน
<laughs> เออ
อัน
เช็ดเช็ดลงมือเจ้าวันนี้
มันบ่ครบมัน
อ่าเฮาเฮาได้แล้ว
เอา
โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้นี่นี่ผมยิงถือเมื่อกี้นี่ทุกคนเลย
คนเบาเด็กอะ
ป่านะ
เนาะถึกละ
โอ้ใหญ่ตัวเนาะ
ใส่กระตาเนาะ ที่มาปูน่ะ
เห็นเลย ไม่เห็นเลยนะ
โอ้หมาเนาะจันไปตอนหมาหลายเนาะ
มันมันมัน ได้ทุกคนเลย ไงเลย
ยัง ปูบ่ อืม หลายบ่
ไงเลยได้เลย
ตัวใหญ่บ่เนาะ
ไงไง
โอเค โอ้ไป
เห็น
ได้บ่ แจ้งนี่กองนี่เนาะ
ก็
มีกองหน้ากองหลังว่ะ เว้ย
อ่ะ
บ่
บ่ฮะ
มีกองหน้ากองหลังบ่ถ่ายนะ
ไหวเอา
ฮะ
ไหวเอา
อืม
ว้าคมมือเขาเจ็บไอ้คนเมื่อกี้นี่
อ๋อแต่จับจังได
ว้าตัว กลับจะมือพอดีเลย
เอ้า เจ็บบ่เลยบ่
ตัวนี้
อืม
คนนี้นี่ ว้าตัวเป็นไงเลยนี่
นั่นน่ะ
ครับ จับปู
เราขึ้นอีกวะ
จับปูกลางคืน มันทุกคนเลยมันมันมัน
นี่ตัวนึงนี่
เจอ
นี่นี่
สองตัวเลย
เอ้ยไปสองตัวเลย
โอ้ เอาไว้ตัวนึงก่อน
เอ้า โอเคเอา
โอ้เช็ดเช็ดกับมือแล้ว
เอาแต่ตาบ่เป็นหันเงินไปแล้ววันนั้น
ยังยังยัง
นั่นดิ
ตัวที่สองทุกคนเลย
เออตัวที่สอง
สองตัวซ้อนสามตัวเลย
โอ้สามตัวบ่
เอาเลยเลยเอาตักสามเลยเลย
โอ้มาเนาะ
หนึ่งตัวนี่
มาหลาย จับปูจับปลาวะติ กบบ่มีเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เชื่อตัวมัน เอาแล้วบ่
กับมือแล้วเช็ดแล้วมันนี่ เช็ดกูเลย
เห็นเลย
อ่าเจ้า ปัดโตขอมือเขาแล้ว
ป่าเลย
เอ้ย โอ้
ป่าเลย
เจ็บมาเลยก็เลยโอ้โต มือแดงก็เลยนะ สองตัวเลย
โอ้ยจะกินข้าวหลายไปสิ
โอ้ตัวเอาคนปลาก็ลายเท่นี่ ปลาลายขนาดเลย
ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ปลาธรรมชาติลายเนาะ
หาอยากได้หากินบ้านเฮา
ปลาลาย
อือ
ขึ้นคอนใต้คอนโอ้ เห็นเที่ยวตะจิตผู้มาความได้ป่ะเจ้า
ได้
ความได้ป่ะความมันเห็นทุกคนนะ เห็นกระปูเลย อ่ะไงเนี่ย
ปลาปู
กระปูค่าย เออ จับกระปูค่ายก็มีวิธีคนไหน
วิธีจับจับปูนทำนี่ลูก
นี่มันกัดไปเลยหันกัดได้เถอะเอามาตีตีตี
จับแนวนี่นี
โอ้ <laughs> ครบมือเจ็บได้
่
นี่ขันใกล้ใกล้มีคนมันง่ายนึงเลย ปูค่ายนี่ ไม่นักดีเลยพี่จ๊ะ
เอา เฉพาะวันนี้เนาะ ยินบอก เฉพาะมื้อนี้เอาเอาสุดห้องเลยก็พอเรา เนาะ แต่ก็มือใหม่จะไปห้องใหม่เนาะ ไปหวยใหม่เนาะ ไก่ถึงเลย
เอาหูทุกคนเลย
บ่เอานะ
บ้า มันใหญ่
นี่คือป้านะมันเกาหูแล้วมันเอาเห็นยังมัน
เอาเป็นเพื่อน
ได้ปะ ได้ปะ อ๋อ
โอ้ ครบหลังมาได้ไหม เอามา
เออ
กลับเออ
จับแนวนี้ก็ได้
เออ
จับปูจับแนวนี้ เด้อ
ยิงปลาทุกคนเลย
ปลาหลายปลาเลย
ปลาปุ้งใหญ่ปลาปุ้งใหญ่ ปลาไม่น้อยปลาลายเลย ยิงปลาก่อน
ปีสิบหกคนแล้ว คืออะไร
เตือน
บุรุษเนาะ
เตือน
ฮะ
เตือน
รุดล่ะ
เฮ็ดเฮ็ด
บุรุษ
รูดละ ลูกกันเรียบร้อยนี่ไปเชื่อน่ะนี่เหี่ยวอยู่นี่
กลางร้านแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงเมื่อกี้นี่ลูดทุกคนเลย
เออ จะคุณกำลังยิงปลาปลาเลย ปลานี่ก็เขาเอิ้นว่าปลา
นี่ เรียบร้อยแล้ววะนี่
นั่น ปลาสูตรว่าปลาไปแล้วก็ว่านะเออภาษาบ้านเราปลาใหญ่พี่น้อง
ไปชูด โอ้นี่ ใหญ่กันเลย
เนาะ ได้สามตัวนี่ก่อยนะพี่น้องเนาะปลาส่งมา
โอ้ตัว ยิงเมื่อกี้ลูดทุกคนเลย
เออขอบคุณหลายทุกคน <laughs> ได้นะ
เออ
โอ้ยได้อีกแล้วตัวนึงพี่น้องเอ้ยนี่
มาได้แล้วนี่ ได้แล้วทุกคนเลยมานี่นะ
นี่จะคุณได้อีกตัวนึงนี่
มากันเลย
หมานหมานขนาดเลยโอ้ยหมานพี่น้อง
มานี่ได้มากันเลย โอ้
โอ้ยพวกใหญ่นี่ ก็จังหน่อยเถอะวะ
มัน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 
เออมาเนาะเออโอ้ยายแต่อยู่อยู่ไกลพี่น้องเนาะมันอยู่ไกลเนาะ
นี่ ง่ายเลยนี่ เอ้ยเห็นบ่
เห็นดิโอ้ยปลาขาวไง
โอ้ มันได้ทุกคนเลย
เออหมาเนาะ
ปลาชีก็ได้
พี่น้องมาได้ปลาซิวพี่น้องปลาซิวนั่นซ้ำปลาซ้ำปลาตะเพียนพุ่นน่ะ อืมตัวใหญ่เลยซ้ำซ้ำปลาปุกหลายจะได้หัวนี่น่ะ
<laughs> ง่ายเลย
พี่น้องเอ้ย ฮาตัว
ถือบ่
เออถึกแล้ว
กลับมาเจ้ากลับมา กลับไหม ถือเลย เฮ็ดรูปยัก
ไว้
รูปบ่
บ่รุด
รูปบ่
ดินจังได๋ก็บ่รุด
ดึงเลยดึงเลย
นี่พี่น้อง
จึบ
ปลาใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง
โอ้
ใหญ่ขนาดเลย
ไหนอยู่
เอาเมื่อก่อยกินเนาะ
เที่ยวจะจิต
โอเคเอา
ก้อยจิตกินได้หมดเลยมือนี่ ฮึฮึ
รุดแล้ว
ปูข่ายคนไหน ไงเลย
จะบอกว่ายังไงเออ
ปูข่าย ไงนี่
ตัวใหญ่เนาะ
ปูคนนี้
อืม กับ
มันน้ำหุ่นมีเห็น
น้ำผุด อืมเอาเมื่อล่ะเอากระปูเมื่อแล้วจะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินหยังแซ่บ
นึ่งเจ็บ
หนึ่งว่ะ
กามโค้งคนป้าตัวปูนี่
อืม กระปูนี่มันกระปูแก่นั่นนี่
ปูแก่ป่ะ
อืมกระปูแก่เลย
ไปเสียงแย้งมานี่
อ่ะโอเคอ่ะใส่เลย
เอ้ย
เรียบร้อย
ทุกคนเลย
โอเค
นี่กระปูก็ได้หลายคนสิได้พ่อแล้วบัดนี้
โดย
อ่ะบัดนี้ก็สิได้พ่อแล้วทุกคนการกระปูก็ได้หลายเลยนะเชื่อแย้งมาเบิ่งดูแย้งหลายๆยังเลยละพอกินแล้วบ่
โอ้ยหลายกัน
มันพอกินเลยสิได้มื้อได้นี่ หิวข้าวแล้วทุกคนในดึกนะตอนนี้ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งตอนนี้ เบิ่งเบิ่งกระปูก่อน
หลายเด็ดดู อืม
ป้าตัวลายเลยเนาะ
โดย
คนแงงทุกคนเลย
<laughs>
ปูข่ายโคตรลายเลย โอ้ ลายเลยไปเมื่อมันนี่
เออหลายเนาะ โอเค
อ่ะมันนี่กะสิได้เมื่อเลยทุกคนเมื่อหายครบได้กินหากินข้าวกินน้ำละดึกแล้วตอนนี้ท้องกับห้องละเมื่อพบเดียวอยู่เทงแล้วทุกคนมันกะไปไปเจอกันอยู่เทงเลยบัดนี้ โอ้ตอนนี้ก็มาเอาเทงกันทุกคนเลยคณะลุ่มคณะพลพลกระตกพอดีแล้วนี่ มาฮอดพลตกพอดีทุกคนเลย ว้าเด้อ มันจะจิตนอนแล้วบ่ โอ้ยแม่ปัญญาล่มลึกแล้วนอนกันเนาะ ผีไฟนี่แม่แต่จิตปนอนแล้วไปยากเที่ยวแต่จิต
ไปการไม่มาจะได้
ไปกันเพื่อ
ได้ที่แตนพุ่นละ
ไปกันเป้งบ่
มอได้ผู้เดียวมัน
โอ้ยแม่ดังไฟอยู่นี่ หมดเทงกันทุกคนเลยฝนตกพอดีแล้วเทงก็ได้
อื
เดี๋ยวหายครบกินก่อนกระปูนี่เป็นลายเลย
ม กดกระปูเป็นได้ลาย คุณป้าคนนั้นนะ
พระตามครู
เอ๊ะคือจะมาลามาลาจ้ะ
ร้องเพลงนั่นล้มตูมอยู่นั่น ไม่ลายเลย แต่จิตเพิ่นไปการทุกคนยังไงมาอยู่คณะพลคณะล่มมาแล้วพูดนะ พลกระตกคนเลย อ่ะ หาไอ้โค้ดไปกินก็ทุกคนมานี่เดี๋ยว หาไอ้โค้ดไปกินแล้วก็นึ่งกระปูมานี่นะถ้าตะจิตมาเพิ่นสิได้เพิ่นตะจิตนะคอยได้ลายได้มันกระปูกับ เชี่ยวตะจิตมานมานี่ ว้าทุกคนคณะล่มคณะพลมาทุกคนเลยตะจิตนะมาละเคเคครับมาพู <laughs> พวกการติเตนนะ
โอ้ ยบักอะไร
โอ้ฝนกระตกทุกคนเลย ทีเลอร์ได้ไปเลย <laughs> ตะจิตเป็นคนลังมาน่ะ เออได้ไปเลยจ้ะนะมาเนาะเป๊กอายุอยู่อ่า ว่าแต่ผลงานตะจิตมันนี่ทุกคนเลยตะจิตเพิ่นไปการติเตนคอยกับไปการกระปูนะ โอ้หลายๆนะแม่เนาะ
อืม
โอ้
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ตะจิตไปกับมาอยู่ในมือใดติ๊กเตน
ไอ้เลยเอาตะปีอ้อมบ่
เอาตะปีมา
เบอร์สามเป็นเป็นสามเลย
ทอดกับกรอบเสียบไปมันมาดู
เราไปตาหน่อยเราตา
เออตัวลอยขนาดตะจิตมันนี่มาแน่ตะจิตมีนะ
ไม่เป็นเลย
เป็นไปการกันได้แค่แป้งนี่ไปน้ำโอ้
ติดทั้งหัว
มันทำไม่ได้หรอ
เนี่ย โคกเสียบทุกคนเลย อ่ะคอยกะสิได้ไปล้างกระปูนึ่งก็ทุกคนนึ่งกระปูคอยกันได้
หนึ่งเบิด
เดี๋ยวเทกระปูก็ทุกคนเลย
เออ
โอ้ตัวกระปูก่อนเทก่อน ขาย ไปไม่ยาก อ่าทุกคนถึงคู่เลย บายขนาดทุกคนเลย ทีนึงจำเจียวซีฟู้ดกินได้หมดนี่ นึ่งเจ็บแซ่บได้หมดนี่ครึ่งคู่โอ้ตัวลายขนาดเลยนะ ปวดมือบริกลับแล้วนี่ โอ้ตัว
ตาลมันแล้วก็แป้ง มันละ
นึ่งทุกคนเลย นึ่งให้แจ้ซีฟู้ดกินไปเนี่ย เห็นนึ่งกินไหม นึ่งเอาครึ่งนึงเนาะมีมีนึ่งมั้งเนาะ
แต่แป้งว่ากินมือช้าได้เลยเลย
อ่ะ โอ้โตเลย
มากินมาเกินพูดคนละสามตัวใช่ไหม
อืม พอเลยเต็มหมดเลย
ไม่ได้นะ พูด ไปพูดไว้
โอ้เดี๋ยว
ต้องกับว่านอนก็ได้หรือวะ
ตะไคร้แล้วก็ทุกคนเลย ตะไคร้แล้วก็ข่า ประมาณนี้นะก็ นึ่งทุกคนมานี่ เดี๋ยวฝาหม้อปิดไว้ก่อน ฝาหม้อปิดไว้นะเต็มไตครับ
น่าเนาะเตะเนาะ
ล้างมันน้ำเดือดเลย นึ่งปู แซ่บๆเลย รอประมาณจัก ชั่วโมงนึงทุกคนเลยชั่วโมงนึงก็คือกระปูนี่ชุกไปเปื่อยออกมากินนะ อ๋อทุกคนอาจจะโทษเลยนะ หลังจากชั่วโมง กว่าๆละไข่มันก่อนอืมจะชุกแล้ว สิได้ปรุงทุกคนเลย รอต่อ ชุกแล้วชุกแล้ว เดี๋ยวไปเปิดเบิ่ง อืม โอ้จะเคยยุบแล้วทุกคนเลย โอ้จะเคยเอาก่อนมันหกก็ได้นะ อืม กระปูก็โอ้โต เหลือมเชิมโดด เติงเต็มหมดเลยเนี่ย เป็นเสียบเลยนี่เท่กระปูทุกคนเลยภาพมันจะกลับมืดนิดนึง มันค้ำๆละดึกแล้วตอนนี้ค้ำไหม ประมาณห้าทุ่มเลยครับ อืมตัว เป็นเสียบ จะได้ไปกินแล้ววันนี้ ป้าทุกคนนึ่งปูนึ่งปูเนี่ยเสียบเลยนี่ สุกเลยนะเดิมซุ่มเสริมเลย โอ้ตัวเป็นเสียบขนาดอ่ะ กินข้าวตอนดึกคนไหมนะว่ากินข้าวแรงกับดึกละหาการมากินกันนะมีตำแตงอีเมตำแตง เจียวซีฟู้ดก็เฮ็ดแต่ค่อยไม่ได้เฮ้ยทุกคนเบิ่งนะตอนตำเจียวนะ พอมันดึกละภาพบรรยากาศมันมืดทุกคนเลย อันนี้มันมันมืดเนี่ยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ เดี๋ยวยอเบิ่ง ยอหับส้มตอนกินพุ่นละยังถ่าย นี่มันนี่กะสิได้รออีแม่โคติกแตนก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งโคติกแตนมาก่อน เดี๋ยวโคติกแตนชุกก็จะได้กินเลยนะปูก็สุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้อีแม่โคติกแตนก่อน โคติกแตนชุกก็จะได้กินแล้วทุกคนนะ นี่เห็นบวกร่นบัดนี้ ติกแตนไปกินการมาทุกคนเลย อยู่อยู่ไห้พี่มีหม้อกระเบื้องโคนะมีหม้อขางโค หม้อโคหม้อแกงอยู่น้ำน้ำเดียวเลยโลโอ้ เดี๋ยวทุกแล้วไปนะเลิกห้อยกันเลย ตัวสุกละ เดี๋ยวจะได้ปรุงกันมานี่ ทุกทุกคนเลยอ๋อไปเชฟกันแล้ว ตักแบบ โคติกเตนแล้วก็มีกันนึ่งปูมีเรียบร้อยนะ
เออมีละมีหลายอย่าง
มามามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวดึกมื้อนี้นะข้าวแรงดึกเลยนะ
อันนี้ เออสบายดีกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวแรง
อืม
ข้าวนำกัน
สิบโมงแล้ว
กินละ
แม่นบอกหมอ
ฮอดสิบโมงนะ
หอดอ่ะ
โอ
สิบโมงครึ่
เดี๋ยวเด้อ
้ข้าวแรงมื้อนี้กะ
งตอนนี้สิบโมงครึ่ง
สี่ทุ่ม
เข้าดึกเนี่ยมันนี่ไร
ข้าวดึกแล้วมื้อนี้ไปหากินไปหากินมานะเออ
อยู่ให้อยู่ให้อยู่หน้ากันแบบนี้นะ
เด้อพี่น้องเด้อข้าว
สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว
แรงน้ำเดียวเด้อ
การกินย่าง
กลางที่แรงดึกแล้วมากะ
เออดึกล่ะ
ตาจิตกับการติกแตนมันก็ได้ติกแตนมาค่อยก็ได้กับปูกับเจียว
เออ ไปถ้วยนึง อืม
ตาจิตไป
อืม
อืมต้มมันแซ่บๆเลยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อข้าวดึก
มันจะแตงไปนั่นลาคนนี้
แซ่บแล้วนั่นนะ
ข้าวแรง อืม
แซ่บนะ
โคมเบอร์โคมมันโหลดเงาไป
นักเลยเลยกินเลย
ชิมด้วยแต่จิตแซ่บบ่เจียวซีฟู้ดนะ
อืมเจ็บ
แซ่บ
อยู่แล้ว
ตัวใหญ่ผมเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่อีปลาเลยแล้วแซ่บอยู่
เจ็บไปให้ได้น้องเจ็บน้อยเลย
พี่พี่เลอนี่นะ
กระปูก็มีตัวใหญ่เลยอ๋อตัว
อืม
การทะเลนี่จ้ะ
อืม
มาอลิโพตัว
เนอคุณครับ
กันหนึ่ง
อืม
ปลาหลายเลยปลานะ
กินข้าวมันนี่ก็โหโหมเพื่อโหมมัน
แล้วก็
มุงมังมุงมังอยู่ดึกแล้วมันมีมีไฟ
กัน เนาะมื้อหน้าไปสองสามคนเนาะ
มันมาป่านไม้หลายพอย
เลย
พูดเลย
คุณบอก
เนี่ย
กลายขึ้นเหนือพี่
งานที่พาเลาะเบิ่ง
คอยชวนเราห้องผัดเที่ยงคืนบนดอกมีเนาะบนดาว
อืม
เราห้องใหญ่เที่ยงคืนนี่มันเอามือเขาไม่ได้เข้าแล้วเรา
ยังอยู่เขาเนาะ
นั่นแหละ
ว่าเลย
นะครับเราเลย
ว่าไปแล้วว่าเลย
ยอมได้บนดาว
อยู่เขาแล้วว่าเมื่อยแล้วว่า แล้ว ล่ะเจ้านั่นมัน
คือได้ห่อเข้าไปกันแล้วเข้าไปได้
อืม
คือคือแจ้งก็ได้
กรอบดีเนาะ
เข้าไป
เมาเหล้าบ่ลมเนาะเขาบ่ได้เมาเนาะเขาเฮ็ดเนาะ
ได้ตัวกิน นี่ นี่เป็นโล
ละลายเต็มแต่เนาะกันนิยม
อ่ะ
ฮอดไม้ตลาดพี่ตาการ
ขาข้าวมันคือเก่าไหม
เตียงน้อยอะอืดท้องเลย เตียงน้อยอืดท้อง
มันเป็นว่า
อืมตำแตงก็ลองเบิ่งแตงกินขนาดเลยนี่ แตงชุ่มก็อืดเพว่า หลาย
เจ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ด
เตียงน้อยเงียบนี่อืดท้อง
เฮ็ดกินเจ้าเฮ็ดนั่นจะนั่นเจ้าเนี่ย
หืม
ต้องเฮ็ดจนมัน ตื่นเช้ามาบ่กินข้าวไปเฮ็ดเวียกก่อนล่ะ
เด้อ
มันนี่มียามเลยแค่พันเนาะ
อืม
แม่นค่อยค่อยค่อยเว้าเนาะ แต่คิดเนาะ
เสมอ
ตื่นมากินข้าวก่อนแล้วก่อนไปเฮ็ดเวียกน่ะ อยากกินได้ก็ข้ามสองข้ามนะ ไม่ทราบ
ใครละ
อีเลย กินกระเพาะอะไรสิบอกให้เด้อ
ใครละเป็นกัน
มันบ่ได้คุ้มนะ เฮ็ดเวียกเขาก็จะกินข้าวแม่นบ่ล่ะ
เนาะ
อืมเฮ็ดเวียก
แมงม้าก็มี แมงกบก็มี
เดี๋ยวคนนี้ กินข้าวก่อนจะไปเฮ็ดเวียก
แต่เสือมี
เขาจะเสียเวลาบัดนี้ เขาขึ้นไปเขากินข้าวมาแล้ว ให้เสียเวลาแล้วบัดนี้
เวลาทำกินหมดแต่แกงสับ
เดี๋ยวละ
อืม
โดย
มาเจอ
มีดล้ำใช้ทิมนะ
ตื่นมากินโลดก่อน
กินกับแกงเลยเป็นเมือง
โอ้เป็นมาแล้วมันยากหลาย
กินทุกมื้อสองผู้ลูกเท่านั้น
แกงเฮ็ดนั่นเหรอ
แต่เฮ็ดอ่ะ
อ๋อเรือ
ผมไม่กินน้ำข้าว
โน
ว่ามา
ผมมาทึกดำน้ำไปน้ำหนึ่งพ่อเร็วฮะชื่อไม่เห็น
คอยกะกินข้าวกินน้ำอิ่มมันทุกคนเลย
ไปชื่อเรา
คอยกะสิได้ไปหาพักผ่อนก่อนคลิปก็กะสิได้ลำลาทุกคนเลยกินข้าวแรกมันนี่กะดึกเติบละ ดึกพอสมควรนะกินข้าวมันนี่กะไปหาก้านปูค่ายหาจับปูมานึ่งกินก็แซ่บนะ กินกับหลายคนมื้อนี้พาข้าวมนคือเก้าแซ่บนะ ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้กะวิดีโอนี้กะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนทุกคน พบกับบุรคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี